มีคนมาถามอาจารย์เนี่ยค่ะทางใต้ค่ะเขาบอกว่าการทางเขาจะสร้างผ่านที่ดิฉันนะดิฉันไม่เห็นด้วยอ่ะ มีคนเดียวไม่เห็นด้วย สวัสดีค่ะคุณนิดสวัสดีค่ะ จะต้องทำอย่างไรคะ ขั้นตอนนะถ้าคุณไม่เห็นด้วยคุณไปแจ้งการทางเขาก่อนสมมุติเคสเนี้ยอาจารย์ก็แนะนำว่าคุณไปแจ้งเขายังยืนยันที่จะทำคุณก็ไปดำเนินการที่ศาลนู่น ศาลปกครองสูงสุดค่ะ อาจารย์ก็แนะนำเขาไปก็มีค่ะมีหลายๆคนที่ไม่อยากย้ายไม่อยากย้ายถิ่นไม่อยากเสียที่ ดิฉันนั้นเป็นที่ของดิฉันเนี่ยเขาพูดบอกว่าเป็นที่ของดิฉันเหมือนกับหลายๆคนที่เข้าใจอ่ะเป็นที่ของดิฉันน่ะเป็นที่ของดิฉันน่ะเป็นที่ของปู่ย่าตายายดิฉันมาเขาจะมาเอาได้ยังไงอ่ะ มันโครงการของรัฐไงคุณ เวลาเขาทำโครงการของรัฐนะมันเป็นที่ใครก็แล้วแต่แต่มันพาดผ่านที่ของเรามันอยู่ในรัศมีที่ต้องพาดผ่านอ่ะ เพื่อประโยชน์สาธารณะคุณก็ต้องใช้ประโยชน์สาธารณะในที่เขาสร้างเช่นเดียวกันแต่มันพอดีมันผ่านที่คุณน่ะ เขารัฐก็จะให้ค่าเวนคืนอาจารย์ก็อธิบายเข้าไปว่ารัฐก็ให้ค่าเวนคืนก็ให้เงินคุณไปสร้างในที่ใหม่ดิฉันไม่อยากไปอ่ะเขาก็บอกว่าอย่างนั้นอ่ะ งั้นคุณก็สู้ในแนวของคุณไปก็คือคุณต้องไปที่ฟ้องที่ศาลปกครองสูงสุดแต่เมื่อศาลปกครองสูงสุดพิพากษาออกมาแล้วคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดเป็นที่สุดก็ต้องยอมรับย้ายก็ต้องย้ายรับเงินค่าเวนคืนไปแบบนั้นค่ะ เข้าใจเขียนว่าเข้าใจมาถามว่าคัดค้านได้ไหมคัดค้านได้ตามที่กฎหมายเปิดทางให้แต่ถ้าศาลปกครองสูงสุดวิเคราะห์พินิจฉัยออกมาแล้วว่ามันชอบหมดแล้วอะกฎหมายที่ออกมาชอบแล้วก็ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะแต่เขาก็เยียวยาไง เขาก็เยียวยาให้เงินค่าเวนคืนไม่ได้กดด้วยนะตามราคาประเมิน แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ก็ไม่ทราบไปถึงไหนล่ะ ไปถึงศาลปกครองสูงสุดหรือยังเพราะว่าเขาไม่อยากให้รู้สึกจะเป็นทางใต้ค่ะของการทาง เพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆที่สร้างเขาสร้างเพื่อประโยชน์สาธารณะแต่ที่เขาไม่พอค่ะหลักๆหัวใจมันก็คือที่รัฐไม่พอในการสร้างประโยชน์สาธารณะคุณคิดดูตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาถึงปัจจุบันน่ะ มันเปลี่ยนไปขนาดไหนล่ะถ้าเกิดเฉพาะที่รัฐน่ะไม่พอหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นประชาชนต้องร่วมโครงการเวนคืนแต่รัฐก็ไม่ได้ทิ้งรัฐก็ให้เงินไงเงินมาจากไหนล่ะมาจากภาษีของพวกเรานี่แหละ เดี๋ยววันหน้าอาจารย์จะพูดถึง